การปลูกกล้วยนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมมีจอบมีเสียมบัวรดน้ำไตรโคเดอร์มายาทากันเชื้อรามีมีดการเลือกหน่อกล้วยเราต้องเลือกเอาหน่อที่สมบูรณ์ไม่มีโรคและก็ไม่มีแมลงเมื่อเราขุดแล้วเราจะนำไปแต่งหน่อก่อนหลังจากที่เราตัดรากแต่งโคนเราก็จะทายากันเชื้อราจะขุดหลุมนะครับขนาดความกว้างยาวและก็ลึก50 เซนหลังจากที่เรารดน้ำเราใช้เศษใบไม้เนี่ยนะครับคลุมโคนต้นการปลูกกล้วยวิธีนี้นี่ได้ผลแน่นอนครับ
สวัสดีครับผมท็อปจากช่องแนวทางเกษตรเกร็ดความรู้ครับ สำหรับในวันนี้นะครับจะพามาดูวิธีการปลูกกล้วยครับเป็นเทคนิคจากทางอาจารย์นิติดวงวันทอง รายละเอียดและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาปลูกกล้วยนะครับ
อาจารย์ครับการปลูกกล้วยเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างครับ
การปลูกกล้วยนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือ มีจอบมีเสียมนะครับบัวรดน้ำแล้วก็มีไตรโคเดอร์มาแล้วก็ยาไว้ทากันเชื้อรามีมีดแต่งหน่อกล้วยนะครับ
อาจารย์ครับไตรโคเดอร์มามีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ไตรโคเดอร์มานี่นะครับเป็น สารอินทรีย์นะครับที่เราใช้ป้องกันโรคกล้วยตายภายก็คือป้องกันเชื้อราที่เป็นสาเหตุของกล้วยตายภายนะครับ
อาจารย์ครับยากันเชื้อรามีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ยากันเชื้อรานี้นะครับเราจะใช้ทาบริเวณที่เรา ตัดหน่อกล้วยออกมานะครับก็คือตรงที่เกิดแผลเนี่ยเราจะทาด้วยยากันเชื้อราก่อนเพราะว่าเชื้อราเนี่ยจะเป็นตัวไปทำลายให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่านะครับ
ถ้าไม่มี
ถ้าเกิดไม่มีเราก็สามารถที่จะใช้เป็นปูนแดงได้นะครับตัวนี้
อาจารย์ครับสำหรับขั้นตอนการทำเราจะต้องทำยังไงครับ
ขั้นตอนแรกในการปลูกกล้วยนะครับเราต้องไปหาหน่อกล้วยก่อนนะครับ
อาจารย์ครับสำหรับการเลือกหน่อกล้วยเราควรเลือกยังไงครับ
การเลือกหน่อกล้วยนะครับเราต้องเลือกเอาหน่อที่สมบูรณ์ไม่มีโรคและก็ไม่มีแมลงนะครับครับอย่างวันนี้เราก็จะเอาหน่อนี้นะครับก็คือเราจะย้ายไปปลูกที่ใหม่เป็นหน่อที่สมบูรณ์แล้วก็ไม่มีโรคไม่มีแมลง
อาจารย์ครับถ้าเราเลือกหน่อกล้วยที่เล็กกว่านี้จะเป็นยังไงบ้างครับ
การเลือกหน่อกล้วยเล็กนะครับเวลาเราไปปลูกเนี่ยบางทีเราต้องคำนึงถึงเรื่องของแสงแดดนะครับเพราะว่าบางทีเขาอาจจะสู้แดดยังไม่ได้ถ้าเล็กเกินไปนะครับถ้าเป็นกล้วยที่ใหญ่เกินไปใกล้จะตกเครือแล้วเนี่ยปัญหาก็คือเวลาตกเครือเนี่ยลูกเขาจะไม่สมบูรณ์ระยะเวลาที่เขาจะตกเครือเนี่ยมันสั้นไปนะครับเราจึงจำเป็นที่จะต้องเลือกเอาหน่อที่มีขนาดที่พอเหมาะนะครับ ครับเวลาที่เราจะขุดนะครับหน่อกล้วยเนี่ยซึ่งกล้วยต้นนี้นะครับก็เป็นป่ากล้วยเป็นสวนกล้วยเก่าเราจะมาย้ายที่ปลูกเพราะว่าเขาไม่ค่อยจะสมบูรณ์แล้วนะครับระบบรากเราก็จะขุดรอบๆไปก่อนเลยนะครับ
ใช้ระยะห่างจากลำต้นประมาณกี่เซนครับอาจารย์
เราต้องกะดูระยะตรงโคนเขานะครับต้องพยายามอย่าให้เกิดแผลหรือให้เกิดน้อยที่สุดนะครับครับเมื่อเราขุดแล้วเราก็จะนำไปแต่งหน่อก่อนนะครับ วิธีการแต่งหน่อกล้วยนะครับจะตัดตรงที่เป็นรากเดิมออกโดยใช้มีดตัดออกไปเลยนะครับตัวนี้รากเดิมเนี่ยเราต้องตัดออกให้หมดนะครับครับบริเวณโคนต้นเนี่ยถ้าเราแต่งเสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ก็คือเราจะตัดรากเดิมออกให้หมดให้เขาแทงรากใหม่ออกมานะครับครับหลังจากที่เรา ทาไปเลยนะครับตัวนี้ครับก็คือบริเวณที่เป็นแผลเนี่ยเราจะทาให้หมดเพื่อป้องกันเชื้อราจะเข้าสู่ลำต้นนะครับหลังจากที่เราทายากันเชื้อราเสร็จจะมาแต่งใบแห้งตัดใบแห้งออกนะครับเราจะได้ลักษณะนี้ตัวนี้คือพร้อมปลูกแล้วหรือว่าเราจะตัดก่อนก็ได้นะครับตัดลำต้นก่อนเพราะว่าตอนที่เราปลูกเราก็จะตัดอยู่ดีนะครับยังไงเราก็จะตัดอยู่ดีนะครับงั้นเราตัดไปเลย
ทำไมเราต้องตัดออกครับอาจารย์
เป็นการ ลดการคายน้ำของต้นกล้วยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมหลุมปลูกแล้วก็จะขุดหลุมนะครับหลุมเนี่ยจะมีขนาดความกว้างยาวและก็ลึกนะครับ50 เซน
อาจารย์ครับทำไมเราต้องขุดหลุม50เซนครับ
เหตุผลที่เราต้องขุดหลุมให้ลึกให้กว้างให้ลึกเนี่ยเพราะว่าเวลารากกล้วยเขางอกออกมาแล้วเนี่ยครับรากกล้วยเขาจะเดินได้ดีขึ้นนะครับครับเมื่อเราขุดหลุมปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับเราเตรียมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะโรยด้วยไตรโคเดอร์มานะครับปริมาณของไตรโคเดอร์มาที่เราใช้นะครับก็คือถ้าเรามีน้อยก็ใช้น้อยนะครับเพราะว่าตัวนี้เราทำเองอยู่แล้วแล้วก็จะใช้ตัวนี้ก็ประมาณ100 กรัมนะครับเราจะใส่ให้หมดเลยเราจะรองก้นหลุมด้วยไตรโคเดอร์มาไปเลยนะครับ ครับเมื่อเราเตรียมหลุมเสร็จนะครับเราก็จะปลูกเลยนะครับ
เราถมดินขึ้นสูงไหมครับอาจารย์
ตอนเราโกยดินลงไปนะครับเราจะกลบแค่ประมาณครึ่งหลุมเพราะว่าส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะเอาไว้ใส่พวกที่เป็นเศษฟางเศษใบไม้นะครับเราจะเอามาใส่อีกทีหนึ่งเพื่อรักษาความชื้นครับนี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับในขั้นตอนการปลูกครับหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะรดน้ำตามไปเลยนะครับ หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จเรียบร้อยเราก็จะใช้เศษหญ้าเศษใบไม้เนี่ยนะครับคลุมบริเวณโคนต้นนะครับเพื่อรักษาความชื้นครับก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับในวิธีการปลูกกล้วย
อาจารย์ครับหลังจากปลูกเสร็จเรามีวิธีการดูแลรักษายังไงครับ
หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการมาคอยรดน้ำนะครับถ้าเกิดความชื้นในดินยังมีเยอะอยู่ก็อาทิตย์ละครั้งถ้าเกิดความชื้นน้อยเราก็อาทิตย์ละ2 ครั้งนะครับสำหรับกล้วยนะครับ ในการใส่ปุ๋ยกล้วยที่เราปลูกใหม่ควรที่จะใส่ตอนที่เขามีรากแล้วนะครับคือรากเขาเดินได้แล้วก็คือการสังเกตจากยอดที่เราตัดเนี่ยให้เขามีใบขึ้นมาแล้วก็ใบเขาขี้ออกนะครับนั่นก็คือรากเขาเริ่มเดินแล้วเราก็เริ่มให้ปุ๋ยได้เลยนะครับจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์อะไรเราให้ได้เลย สำหรับท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่นะครับที่กำลังจะปลูกกล้วยในเรื่องของความสำคัญที่เราต้องใส่ใจคือยากันเชื้อรานะครับเวลาเราแต่งเง่าแต่งโคนกล้วยนะครับตัวนี้จำเป็นมากเพราะว่ามันมีปัญหาโรคจากเชื้อรานี่นะครับโรคกล้วยตายพายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะครับช่วงนี้ก็คือเราต้องใส่ใจเรื่องการเตรียมยากันเชื้อราวิธีการปลูกกล้วยวิธีนี้นี่ได้ผลแน่นอนครับ